มาเอาหญ้าให้งัว มาแม่ท่านผู้ซอยผู้ทอง <laughs> อ้าว อสม. กำลังทำท่าเฮ็ดเวียก อสม. กำลังทำท่าเฮ็ดเวียก หญ้างัวงามงามพี่น้อง ป้องปาย ผู้สาวฟากซี่ก็มาเกี่ยวหญ้า บ่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีการใส่เสื้อแขนยาวเลย โอ้ย นี่คืองานของ อสม. ช่องยูทูบบ่าวคำหล้า Channel เด้อ โอ้ คืองามแท้ เอา เอาเข้าไป เมียไผเนาะ คือคักแท้บาด เอาแบนนั่งท่าไม้กันนะ <laughs> มาเอาหญ้า ปาด หญิงลี่มันเกี่ยวคราวเดียวก็พอตัวนี้ คือแน่นอนแท้วะ บ่ ปาด โถ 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 มื้อใดก็เขาสิมาไถเจ้านาย บ่ เกินเขาก็ดีแล้วล่ะ เขาเกินเนาะ ซอยบัวทอง เอา นี่ดงใหญ่พี่น้อง นี่หญ้างัว กำลังมาเอาหญ้า ร่วมทีมเอาหญ้าอย่างมโหฬาร ดงใหญ่ ดงเห็ด แม่ใหญ่น้อย <laughs> แม่ใหญ่น้อย เอาแต่หม่องมันงามบ่ เอาหญ้าไปให้งัว